สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Nicky DIY นะครับ วันนี้ก็พามาดูต้นมะนาวนะครับ ต้นใหญ่มาก เพราะว่าไม่ค่อยได้ตัดแต่งนะครับ ทีนี้ก็พบว่า มีปัญหาต้นมะนาวมันล้ำเนี่ยไปชนหลังคานะครับ แต่ก็ไม่อยากตัดทิ้ง วิธีแก้เราก็ทำการตอนกิ่งนะครับ นี่ก็ขนาดตุ้มใหญ่นะ จะเห็นว่า รากมันเริ่มแทงมาแล้วนะครับ นี่นะครับ มีรากอยู่ ก็เดี๋ยวเราจะทำการ ตัดนะ เราก็จะตัด เพื่อยกทั้งยวงนี้ไป ปลูกนะครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ทำให้เราไม่ต้อง ตัดกิ่งทิ้งให้เสียดายนะครับ เพราะว่าเราสามารถเอามันไปปลูกใหม่ได้ เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ
A few moments later.
และนี่ก็คือผลงานที่ได้ทำเสร็จแล้วนะครับ เอาลงกระถางเป็นที่เรียบร้อย ก็ช่วงแรกๆเดี๋ยวใบคงร่วงสักหน่อยนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามช่อง Nicky DIY นะครับ กดไลค์กด Subscribe ได้นะครับ สวัสดีครับ